แค่ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้น เว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม เวลาเธอนั้นมองใคร กลัวเขาจะคิดไปไกลได้ไหม Not that I can call you mine กลัวว่าเธอนั้น
เราชอบจังเลยอะ ชอบความที่เขาเป็นเขา ทั้งสองคนเลย ชอบความที่คู่เขาไม่เหมือนใคร ชอบความที่พยายามบอกว่าไม่ได้สร้างโมเมนต์
คิดดีละบ่สิตามมาราวีถามใจอ้ายติว่าเราเลือกไผอย่าลืมเด้อน้องคือคนใหม่ของอ้ายละเด้ ฮักของเจ้าที่พังเพแล้วสิย่างแซคืนมายังขอร้องก่อนคอยสิสั่งให้เศร้าเว้า ซ้ำผู้สาวเก่าก็อย่าเว้าดังมายุ่งเฮ็ดหยังความฮักของเฮาเจ้ามันก็แค่ของเก่าที่เขาทิ่มมา ซ้ำผู้สาวเก่าเฮาบ่หัวสามันบ่มีค่าซ้ำมาโตหนึ่งอยู่ซื่อๆอย่ามาทะลึ่งอยู่ไผอยู่มัน ซ้ำผู้สาวเก่าก็อย่าบ่ดังบ่อยากหน้าพังอย่ามาของเกี่ยวผู้บ่าวเฮามีอยู่ผู้เดียวเฮาดูแลได้ ซ้ำผู้สาวเก่าที่เขาเบิดใจสิหนีไปไสกัน
น้อยใจในโชคชะตาที่เฮาเกิดมาบ่แม่นคู่ กันได้ฮู้จักได้
I my mind 'Cause I got you in my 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 mind.
หนึ่งคือหึงเมื่อใครใกล้เธอสองคือพาเวลาห่างกัน สามคิดถึงเธอ รักแฟนเก่ามากเท่าไร จะรักแฟนใหม่ให้มากกว่า จะไม่มีข้อแม้และให้สัญญาว่าจะมีแค่เธอเท่านั้น รักแฟนเก่ามากเท่าไร จะรักแฟนใหม่ให้นานนานคนสุดท้ายของฉันสุดชีวิตของฉันให้เธอทั้งใจ รักแฟนเก่ามากเท่า
พี่ก็บอกว่า รักปลายปลายนะครับ รักปลายปลายนั่นแหละดีแล้วเพราะว่า รักปลายปลายก็เหมือนรักนุกธนดลนะครับ เพราะว่าเราเป็นคนคนเดียวกันนะ
เห็นหน้าเธอก็แบบว่าทนไม่ไหวอยากจะเดินเข้าไปแล้วบอกว่ารักแค่เธอเพียงสบตาที่เห็นทำให้ใจของผมละลายแค่ได้ยิน
ทำไมถึงรักปายได้ขนาดนี้ แล้วมันมีเหตุผลสักข้อไหมอะ ว่าผู้หญิงที่ชื่อปายปายไม่เหมาะกับการเป็นที่รัก ก็ถ้าไม่มีเหตุผลก็คือไม่มีเหมือนกัน ก็คือรักแบบไม่ต้องมีเงื่อนไขอะ รักแบบไม่ต้องหาเหตุผล
สวัสดี FC นุกและปายด้วยกันแล้วกันนะครับ ที่
สวัสดีครับ
เม้นมา เยอะมาก ไปไปไหนไปไปไหน
เรียกร้องเรียกร้อง
ไปอยู่นี่ครับ
มันมีคลิปหนึ่งครับพี่สิงห์ โอ้ผมใจหายรีบเหมือนนั้นนะ ไปไปไหน ไปอยู่ไหนทำไมไปไม่มาด้วย ไปทำอะไร อันนุกล่องอันของนุกอะนะปั๊บป๊าดมาใจหายเลยวะ ผู้หนึ่งล่องอันนุกล่องหนานุกอะนะถามหาแต่ไปนุกก็เลยใจหายนุกก็เลยใจหายนุกก็เลยว่า ไปอันบ่ได้มาน้ำหรอกครับ ผมมันอยู่ในใจผมนี่แหละ
นี่ สม
I got drip on the floor and it's getting nasty. He ain't keeping his hands up off my ass cheeks. I got something to give him, and if he asks me, I'm not feeling up, baby. I let him gas me. Light me up, light me up, light me up. I done seen the whole world.
ไม่ทราบมันเป็นไรไม่รู้ว่ามาไงอาการรักเธอ ก็รู้มีคนจองยังบ้าไปยืนมองตกเย็นก็เพ้อ
แค่ยิ้มก็พอเพียงเท่านั้น อย่าต่อรองได้ไหม รับมันไปความใส่ใจที่เอามาให้กัน ไม่ขอ
อู้ ลูกผู้ใดสั่งมางามแท้น้อ ลูกผู้ใดสั่งมางามกะดอ คนงามนอ